สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษนะครับ มีรถสวยๆเข้าใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ และต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับณตอนนี้เลยนะครับ หลุดเข้ามาแล้วหนึ่งคันสภาพสวยๆใหม่ๆ ป้ายแดงเลยนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับรถที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ ฮอนด้า ซีอาร์วี นะครับ หนึ่งจุดหก EL ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับออปชั่นครบจัดเต็มนะครับเป็นตัวท็อปสุดของอ่า Honda ซีอาร์วี นะครับอ่าปี สองพันสิบเจ็ด ที่เปิดตัวออกมานะครับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับคันนี้สวยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับราคาเนี่ยพอๆกับ Fortuner อ่าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับแต่ว่านะฮะตอนนี้นะครับทางเพชรยนต์นะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda ซีอาร์วี สีขาวมุกคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสวยมากนะครับราคานี้นะครับผมเช็คในตลาดรถยนต์มาแล้วนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลยนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดนะครับถ้าคันนี้นะครับลูกค้าชอบนะครับเราจะพาเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับมาถึงนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะล้างปัดฝุ่นดูดฝุ่นนะครับสามารถตั้งขายได้เลยนะครับสภาพรถเดิมๆสวยมากนะครับเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับเส้นใหญ่ๆสองเส้นนะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับด้านล่างจะตกแต่งด้วยสีดำเงาสวยงามนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยก็ได้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับดีไซน์สวยงามมากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับราคานี้ถูกที่สุดในตลาดรถยนต์นะตอนนี้นะสำหรับรุ่นนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของล้อและยางกันนะครับคันนี้นะครับล้อเป็นล้อแม็กปัดเงาเดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบแปด นะครับได้เป็นสีดำนะครับตัวยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่เลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ แปด นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะฮะสภาพล้อนะครับเดิมๆสวยๆป้ายแดงเลยนะครับซุ้มล้อเนี่ยรับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสภาพรถเนี่ยเดิมแท้ทั้งคันนะครับคันนี้ไม่ต้องเก็บงานสีนะครับไม่ต้องเก็บงานสีสักจุดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะครับกระจกของเขานะครับจะเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะสวยมากนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ ในส่วนของมือเปิดนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับกุญแจจะเป็นรีโมท keyless นะฮะกุญแจจะเป็นรีโมท keyless นะครับ ในส่วนของเสา A B C เนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะฮะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับรองรับน้ำมันดีเซลนะฮะรองรับน้ำมันดีเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับขับไปไหนนะครับลูกค้าที่อ่าลูกค้าท่านอื่นนะฮะที่ขับรถตามเรานะครับต้องบอกเลยว่าพอเห็นแล้วต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับก็ถือว่าล้ำสมัยแล้วนะครับมีในส่วนของไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะชุดโคมไฟนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะครับไฟเบรกนะครับสวยงามนะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าสปอยเลอร์เนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็มีในส่วนของเสาอากาศแบบหูฉลามให้ด้วยนะครับก็คันนี้นะครับเป็นขับสี่ออโต้นะครับขับสี่ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหรือเครื่องยนต์ ไอ ดี Tech นั่นเองนะครับด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของอ่าไฟทับทิมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เนี่ยเช่นเดิมนะครับ Honda เนี่ยเป็นรถที่มีออปชั่นฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้จากรีโมทเลยนะครับเขาจะเป็นฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าเลยนะครับเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็คันนี้นะครับเป็นรถกึ่งครอบครัวนะครับมีทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่ว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะแคบเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับก็สามารถพับได้นะครับเช่นเดิมนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่การวางของนะครับหรือว่าพื้นที่ใช้สอยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับด้านล่างคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เนี่ยตัวยางอะไหล่แม็กนะครับก็จะเป็นแม็กเดียวกับอของด้านนอกด้วยนะครับจะไม่ใช่ล้อกระทะนะจะเป็นแม็กเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นยางอะไหล่ติดมากับรถนะครับตอนป้ายแดงเลยนะครับไม่เคยถูกถอดเอามาใช้เลยนะฮะตัวเครื่องมือต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับรถสวยมากนะครับคันนี้นะก็สภาพบอดี้เดิมๆนะครับรอยซีลนะครับจุดเม็ดอาร์ตทั้งหมดนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องเรานะครับเป็นดูนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับด้านบนด้านล่างนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะสำหรับ Honda ซีอาร์วี นะครับ หนึ่งจุดหก อี แอล นะครับเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับกับราคาเบาๆเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสวยมากนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะเล็บจิกเข้ารอยซีลเนี่ยปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ในส่วนของการปิดหรือการปิดนะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้าเรากดทีเดียวนะครับ ก็จะลงเลยนะครับ ก็ออปชันฟังก์ชันเนี่ยเหมือนในส่วนของตัว Fortuner ณ ปัจจุบันเลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะ เหลี่ยมสันคมชัดนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดนะครับ รถสวยมาก บอดี้เดิมๆนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันดีกว่านะครับว่า อ่า Honda ซี อาร์ วี นะครับเขาได้พัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ เหยียบเบรกสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยจะเหมือนรถกระบะเลยนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเงียบกว่านะครับ เพราะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันคันนี้นะฮะ แผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ ดูหรูหรานะครับ ดูทันสมัยนะครับ ที่พักแขนจะเป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็กระจกปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับ มีระบบ central lock นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าอยู่ที่ประตูนะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็นสีเทานะครับ สวยงามนะครับลำโพง สอง ตัวนะครับลำโพง สอง ตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ สวยมากนะครับ ถัดเข้ามานะฮะ ถัดเข้ามานะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีในส่วนของระบบการลื่นไถล วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Engine Start นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ประวัติยังอยู่ศูนย์ Honda อยู่เลยนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาเมื่อตอนระยะ แปดหมื่น โลนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โลนะครับ อันนี้ก็เพิ่งยังอยู่ในระยะอยู่เลยนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ โครงสร้างนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหนังเดิมนะครับ จากโรงงานเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะครับ มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกรอบตัวรถนะครับ ถือว่าระบบเสริมความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบ cruise control นะฮะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยในการอ่าเขาเรียกว่าระบบ Paddle Shift นะครับ อันนี้เป็นการเข้าเกียร์เองนะครับ เหมือนเหมือนเราอยากได้เกียร์ manual แล้วก็สามารถตบเกียร์เองได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดเรือนไมล์เนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไมล์แท้เดิมอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ และมาดูในส่วนของอ่าเบาะนะครับเบาะนะครับก็จะได้เป็นในส่วนของเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างๆเลยทีเดียวนะครับ สภาพเบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมลุกให้ดูสภาพเบาะ นะเบาะเดิมนะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งสองเบาะเลยนะครับทั้งคนขับคนนั่งข้างๆนะครับเบาะหนังสีดำเดิมๆนะครับมีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับสภาพเบาะเนี่ยร่องรอยของการยับนะครับรอยฉีกขาดไม่มีอย่างแน่นอนนะครับคันนี้สวยมากเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเบาะหนังสีดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านในแล้วก็เรื่องออปชั่นภายในกันต่อเลยนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะครับอ่านะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับอ่าเป็นหนังเย็บนะครับเป็นหนังเย็บด้วยด้ายสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบสีดำเงานะครับสวยงามและด้านล่างก็จะเป็นลายไม้นะครับมีช่องเก็บของให้นะครับคู่มือต่างๆเนี่ยครบถ้วนเลยนะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ รถสวยมากนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวนะคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า รถนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตรวจสอบเช็คได้เลยนะครับรถสวยมีเพียงคันเดียวนะนะตอนนี้นะครับใครหาอยู่ด่วนเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี ทัชสกรีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับมีระบบนำทาง Navigator ให้ครบถ้วนเลยนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแผนที่นะครับถือว่าคันนี้ครบจัดเต็มนะครับน่าใช้งานมากๆนะครับและที่พิเศษนะครับที่เราที่ณปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันก็คือในเรื่องของเกียร์นะฮะอ่าเดี๋ยวเกียร์ผมพูดที่หลังนะครับคันนี้เป็น Air Auto นะครับเป็น Air Auto นะครับอ่าก็สามารถปรับออโต้ได้เลยคันนี้ฟังก์ชันครบแล้วก็เกียร์นะฮะมาต่อกันที่เกียร์เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัว P นะฮะคือรถจอดอยู่กับที่นะครับตามที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่ปกติเราจะเป็นโยกหัวเกียร์เนาะแล้วก็ตัว R คือเกียร์ถอยนะครับตัว N คือเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ ดี เอส เนี่ยคือเกียร์เดินหน้านะครับก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวรู้เรื่องนะครับขับได้ทั่วประเทศนะครับขึ้นเขาก็ได้ลงเขาก็ได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขับสี่ด้วยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะถัดลงมานะครับจะเป็นช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับกุญแจนะครับมีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นรีโมทเช่นเดียวกันนะครับอ่ะฐานอ่าฐานตรงกลางนะครับ จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยงามค่อนข้างกว้างนะพื้นที่การใช้สอยตรงนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับมีช่องเก็บของอ่าวางแก้วนะครับช่องวางแก้วให้สองช่องนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ด้านล่างเนี้ยก็จะสามารถเก็บของได้ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับใครที่พกโน้ตบุ๊กติดตัวมานะครับก็ชาร์จได้นะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมีช่องชาร์จไฟเพิ่มให้อีกหนึ่งช่องด้านล่างด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะที่พักแขนจะเป็นหนังสีดำนะครับจะเป็นหนังสีดำนะครับเก็บของได้นะครับช่องช่องเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับมีช่องเล็กให้ด้วยนะแล้วก็อ่ะเนี่ยเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะทั้งเบาะที่ผมนั่งอยู่นะครับแล้วก็เบาะนั่งข้างๆด้วยนะครับคันนี้นะในส่วนของหลังคานะครับของฝั่งอ่าด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของกระจก นะฮะที่บังแดดเนี่ยจะมีกระจกติดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเปิดแผนที่เนี่ยจะเป็นไฟแบบซีนอนนะครับไฟแบบซีนอนนะครับสวยมากนะครับไฟแบบซีนอนนะครับ ช่องใส่แว่นนะครับก็ถือว่าครบเลยนะครับคันนี้หลังคาก็เดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีรอยขีดเขียนรอยเจิมนะครับรอยปากกานะครับหลังคาเนี่ยจะเป็นสีอ่าออกเทาๆนะครับสีเทานะก็ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าสวยมากนะแล้วก็รถเนี่ยติดฟิล์มให้เป็นที่เรียบร้อยนะต้องบอกว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับอย่างดีนะฮะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับความหนาหรือความทึบเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะ เบาะด้านหลังนะฮะต้องบอกเลยว่าใหญ่มากนั่งสบายนะครับนั่งสบายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรถครอบครัวขนาดกลางเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะก็มีที่พักแขนนะครับที่วางแก้วได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับเบาะไม่แข็งนะเบาะค่อนข้างนิ่มเลยนะครับนั่งสบายมากนะครับไฟเปิดแผนที่ด้านกลางนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับใครที่บอกว่านั่งหลังร้อนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนะเพราะว่ามีแอร์ให้ถึงสี่ช่องเลยนะมีด้านหลังข้างหลังนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็ยังมีแอร์เพิ่มมาอีกนะมีแอร์ในส่วนของตู้ที่สองเพิ่มมาอีกนะครับสองช่องช่องชาร์จไฟด้านหลังด้วยนะครับก็ถือว่าครบจัดเต็มนะคันนี้นะช่องเก็บของให้สองช่องด้านหลังนะครับ ในส่วนของพรมนะครับก็คันนี้ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยถือว่าครบตอบโจทย์นะครับถือว่าครบตอบโจทย์แล้วครับแล้วก็เนี่ยประตูของอ่าคนอ่าเขาเรียกว่าห้องผู้โดยสารนะครับเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาเลยนะคะเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะ ก็เพื่ออ่าเพิ่มพื้นที่ในการขึ้นรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่า Honda ซี อาร์ วี ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะน่าใช้งานเดิมขนาดไหนนะครับ สวยมากนะคันนี้นะผมบอกเลย สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream นะฮะเทคโนโลยี ไอ ดี Tech นะครับ ไอ ดี Tech นะครับเป็นเครื่องยนต์น้ำมันดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือปัดกวาดเช็ดถูเลยนะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับห้องเครื่องเนี่ยนิ่งนะครับเสียงอาเสียงค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ นะเสียงดีมากนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดแท้นะครับตอนผมอยู่ในรถนะครับต้องบอกเลยว่านะฮะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะฮะก็เครื่องยนต์เนี่ยนิ่งเงียบมากนะครับไม่ค่อยสั่นสะเทือนนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะครับในส่วนของโครงสร้างบอดี้ด้านในทั้งหมดนะครับผมต้องบอกว่าทั้งหมดเลยนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คเดิมนะครับมีตัวยางครอบโช้คให้ด้วยนะครับเพื่อกันสนิมนะฮะมี เอ บี เอส ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโครงสร้างด้านในเดิมทั้งหมดเลยนะผมอยากจะแกะให้ดูอยู่นะแล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับกับราคาเพียง เก้ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยคันนี้เปิดตัวป้ายแดงนะครับ เท่า Fortuner เลยนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าณตอนนี้นะฮะ ณตอนนี้นะครับ เช็คตลาดรถมือสองได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ถูกที่สุดในตลาดรถแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Honda ซี อาร์ วี หนึ่งจุดหก EL นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะ คันนี้นะครับ ทางเพชรยนต์นะครับ ซื้อเข้ามาขายให้แบบเป็นในกรณีพิเศษเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ก็ร้านเปิดนะครับ ทุกวันนะฮะ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีน้องเซลล์น่ารักน่ารักนะครับ นั่งรออยู่หน้าร้านนะครับ ชอบเซลล์ท่านไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ